ตเบิ่งนก มา นกจะมาเต็มอยู่ สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย
ตกปลาเห็นบ่เขาได้ปลาน่ะ
อ่า
ซื้อบ้าน ซื้อบ้าน
มาทางไหนป่า เวลาบิณฑบาตจังไดกันก็บิณฑบาตตาม
สบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ อี พี นี้ก็พบกับ ว่าวกองใสเนาะหากินถิ่นนากายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทีมงานเรากำลังจะเดินทางฮอด วัดพี่น้องเลยวัดที่อยู่กลาง กลางทะเลสาบ เนาะพี่น้องเนาะอยู่ประเทศกัมพูชาพี่น้องเลยตอนนี้ตอนนี้เรา กำลังขี่เรือ ใกล้จะถึงแล้วพี่น้องเลย นี่คาดว่าเพิ่นจะ ทีมงานจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชม แวะเบิ่งกับบรรยากาศของวัดที่อยู่กลาง กลางทะเลสาบพี่น้องเลยสังเกตเบิ่งโอ้ยมหัศจรรย์ดีๆพี่น้อง <coughs> นี่ เคยเห็นจากเทื่อแบบนี้พี่น้องเลย อันนี้จะคือสิแม่นหอกองแม่นหยังนี่บอกก็บ่ฮู้เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นตู้ว่อน คือสิแม่นรับสัญญาณ น้อยเฮาสิพาท่านผู้ชม ขึ้นไปเบิ่งเลยเนาะนี่ อ๋อสังเกตเบิ่งนก มา นกจะมาเต็มอยู่ พี่น้องเลย
แต่ว่ากันแม่งของมากิน ปลาบ่
นี่
แต่ว่าไหลเรือไฟเด้อ
เราจะ
โอ้
เพื่อ
นกนกจะมาตอมเนาะ
เพื่อที่ได้นี่เนาะ นี่โซล่าเพิ่น เพิ่นติดไว้นะเต็มเลย
อ่า
เอาเอาตีกทราย เอาลังจะเลยตีกทรายก็
ไปวันนี้ จะพาท่านผู้ชม ขึ้นเบิ่ง
ตีไอ้ตีไอ้ตีไอ้เออตีไอ้ก็
อู้ช
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เลยล่ะ สั่นขึ้นบาด
ไป นี่สังเกตเบิ่ง
เอ๊ะของหลังเขาถือไว้ พาเที่ยว ไกลไกล
มันใส่เกิบไปได้เนาะ
น่าจะพุดเกิบก็ได้ แต่พุดพุดก็บ่ให้พุดใส่น้ำเลย
สบายดียามแลง
<laughs> โอ้ย
น้อง จะลอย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 สวัสดีจ้า
สบายดี
ไปคุณฮอดยอดถึงพี่น้อง ที่ได้มา
อ่า
ต้องซื้อข้าว
สบายดี
เรียนเพียงใดอัดหนกรอง
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเคยมาเม่นๆบอกว่าของใส่แน่เด้อ
คือ
ไปวันนี้พี่น้องเลย
มาทีมงานเรา ก็สาวจอยที่เดียวกัน ไป ขึ้นไปเรื่องกันมา เป็นยังไงเดี๋ยวทะเลสาบกลางวัดกลางน้ำ วัดกลางน้ำนั่นเอง ไปไปกราบกราบก่อน
อ๋อพี่น้อง มันอยากมืดๆหน่อยหนึ่ง พี่น้อง เพราะว่า ไฟ ไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นยังบ่เปิด
ทำบุญนะเพิ่น โอ้ทำบุญมงคลเลย
ใส่ไปถวายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ไปค่อยไปถวาย
จะมัวๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
ปั๊ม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 โอ้เจ็ดองค์ พระเจ็ดองค์
ញាតិញោមធ្វើបន់ពេល
นะ
នេះតាញាតិញោមយើងនៅ
អត់ទេ
ចាំបានចង្ហាន់គាត់ចូលណាមកចូល
គេញោមគេមកតែបានតែក៏
ก็ได้
ទិញគេតែយក
ก็ได้ติดก่อนใส่
អូ
បិណ្ឌហើយមានគេគេមកជាណាសព្វេទយោវញ្ចនសព្វោគវសន្តិវសន្តរាយោស្កេទីគីតោសូវវេតនសលិសចនពុជនចតារោធមេវសន្តោអាយុអសុខំពលំសុខចម្រើនអស់
เออ มันกี่บอกเอาแล้วแต่กีบก็มี
លុយឡាវ
ลืมเราก็มา
เงินลาว
ใส่บ่ได้แปดสิบบาท
โอ้พี่น้องหลังจากเราทำบุญแล้วเราจะพาท่านผู้ชมล่อเบิ่งบรรยากาศภายในวัดพี่น้องเอ้ย นี่ภายในวัดมันจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับประดาพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง สังเกตเบิ่ง ดอกไม้ สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ ประหลาดใจหน่อยหนึ่งกับผู้ละพี่น้องเอ้ย คือสิเพิ่นเอามาวางไว้แต่รุ่นละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ภาพมันจะเอาบ่จากชัดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายโทรศัพท์บ่มีกันสั่น สังเกตว่าจะมีต้นโพพี่น้อง ต้นโพขึ้นกลางเลยนี่ ต้นโพขึ้นกลางเลย มันจงปองทางเทิง พุ่นพี่น้อง
มือที่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแถวใกล้ๆวัดก็ ชาวประมงเพิ่นก็หา หาอยู่หากินแบบปกติเลยพี่น้องเอ้ยใกล้ๆติดกับวัดพี่น้อง ไปวันนี้ทีมงานเราจะ ได้ คือสิ ปล่อยกลับละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ใกล้จะค่ำแล้วเพราะว่าย่านพายุมาอีกนี่เพราะว่าเราต้อง ขี่เรือเข้าไป ในบ้านอีกวัดหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย ก็ไกลเติบ
ที่เรามีเฮือนเพิ่นอาศัยอยู่
นี่ สะพือเรือเพิ่นก็ท่าดนแล้ว
อาศัยอยู่ในเฮือนแล้วก็หมู่บ้านเพิ่น อยู่ เกาะกลาง
สังเกตเบิ่งงามว่าไฟ โซลาร์เซลล์ติดๆเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นประดับแต่งคือสิงามว่ะสังเกตเบิ่ง ในซุ้มนี่มีหลอดไฟอีก อยู่ในวัดยังมีบ่อนนั่งดิ้นอีกพี่น้องเอ้ย สิแม่นบ่อนนั่งถ่ายรูปมันหยังนี่ล่ะ ไปวันนี้
ฉันเข้าธนาคารได้
เราก็กลับลงวันนี้
ฉันหมดตัวแล้วจ้ะ
ลงเรือวันนี้พี่น้องเอ้ย
ฉันหมดตัวแล้ว
ก็กว่าสิสร้างวัดนี้ได้เนาะ หรือว่าน้ำแห้งบ่
น้ำแห้งน้ำน้ำแห้งอยู่
โอ้เนาะคิดว่าเป็นผู้สุดท้าย
เชิญ เชิญเลย เอาเลย เชิญ เข้า
อ๋อแย่แย่กล้ามเลย โอ้ยง่ายจังเลยเนาะ
ก็สร้างมาอยู่เนาะ
จังว่า
โอ้ แล้วเพิ่นก็มาติดอันสัญญาณโทรศัพท์ให้อีกนะ
สัญญาณนี่น่าจะติดเพื่อจุชาวประมง
ติด
แม่นครับ
แม่นอยู่ มันจะน่าใช้นำกันนะ
ราบเอามาเส้น
คือต้องบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดตอนน้ำแห้ง
แม่น
ก็เคยอ่ะก็
ต้นโพติ
ต้นโพ
แต่นี่เหรอมั้ยเส้น เลยถึงนู้น เออ
แปลกประหลาด
ถือว่าบ่ได้ไปไสเลยนะ
เนาะ
เออเอามาอยู่นี่เลย <laughs> แล้วเลย
ไปวันนี้
นั่ง
อาจจะกลับ
อยู่แถวนี้ล่ะ
เมื่อที่พักแล้ววันนี้
ถือว่าตรัสรู้คักอยู่เดะมาอยู่ไปสิก็ได้
เจ้าอัพเราทางน้องมือคือ เดี๋ยวมาได้
สองเปอร์เซ็นต์ถ่ายรูปได้หรือ
เดี๋ยวเจ้า เจ้าจะไป
ไปวันนี้
เจ้าง่ายนึกไปเหรอเจ้าพูดว่า รับบัตร
เดินทางแล้ววันนี้พี่น้องเลย
สี่โมงโอ้ย
จากวัดเรียบร้อยแล้ว
ไปดิ ไปดิ
เราจะไป
ไปดิ ได้
วัดกลางน้ำ วัดกลางน้ำ วัด ซาเบะ ออกเดินทางกลับแล้ว
กลับทางไหน
ครับ
ไปหลังจากออกจากวัดแล้วเพิ่นยังมา เบิ่งชาวประมงเพิ่น
สี่โมง
ชาวบ้านมาหาปลา
ตึกปลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ซื้อได้
โอ้เขาตกปลาเห็นบ่เขาได้ปลาน่ะ
อ่า
ซื้อบ้าน ซื้อบ้าน
เอาลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่ง
อ๋อ ไงสว่านหน้าเอ้
โอ้ตึกง่ายๆเนาะ
ได้เลย ซื้อได้
หลังจากลงมาจากวัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นหาปลาอยู่ใกล้ๆกับ
โบ้
ใกล้ๆกับวัดนี้พี่น้องเอ้ย
กับวัดเลย ต้องไปหาไส
ไอ้สว่านหน้าคือ
โอ้เพิ่น
ป้าปนา ป้าได้ปนา
จะมอ กำลังตึกป่า
tôi tiếng Anh tôi sao này ồ cho tôi tới
อืม
speed
เอาใบพัดนี่คือเอาอันนั้นอยู่ขึ้นเทิงว่ะ
อือฮึอ้าวเท่เนาะ
อ้าว
สูตรใหม่ของเขา
แม่นสิบ่
เขาเอาไว้ต้องเอาไว้ล้าง เออ
มันสิกันแตกบ่
เขาใส่
วิทวิทไอ ชอบวิทไอแต่มึง
เริ่มรับขอบฟ้าแล้ว
ได้เป็นมือถือตัวนี้ซะแบ
อ๋อน้องทุ่ม
ไปเขาเบิ่งเขาเบิ่งวะนี่
ตยัง มือถือตัวนั้นเม็ดแล้ว
จบได้หรอก
หากินถิ่นกัมพูชา
ดีๆๆๆตอดล่ะตอดล่ะ
ตอน
ต้องใช้คำว่าตอดได้
นั่น อ่าเบิดสิแล้ววะเอาหยังเฮ็ดเหยื่อมัน อยู่ว่าได้เอาเข้า
กระดะนุยโอยซึน
กวินธรรมชาตินะ
บ่ว่าเฮามาแล้วสิบ่ได้จักโต
มันคู่อันเด้
เอาต้องถามว่ารู้ตึกตึกป่าหยังวะ
ไปยังบ่รู้
เด้ได้แล้วฮะ บ่ได้
น่าคุณว่าได้ จ้ะจ้ะ เจ้า รอบ
ลาวเพิ่นยังบ่ยอมเลยฟังเว้าน่ะ
เออ
เออ จ้ะ
ถ้าว่าถ้าว่าเรามีอันถ่ายเนี่ยเรายังปะให้เราถ่ายต่อได้
อืม
ចង់មើល ស្ទូចត្រី នៅទួលប៉ា
เฮาเบิดแบตแล้ว
เออถ้าเราบ่มีอันถ่ายแล้ว
เฮาบ่มีอันถ่ายเนาะ
เลาก็ดีเนาะ
งิละงิ งิแบตเตอรี่
เพิ่นก็ดีหั้นนะ
ไปจั่งใดก็บ่ได้เฮาก็กลับ
อืม
พี่น้องเอ้ย
งิแบตเตอรี่เนาะ
เออ
โอ้ต้องให้หากินที่นากายติดให้เบิ่งนะ
แบบนี้ต้องไปเบิ่งอยู่หน้ากายพุ่น
<laughs>
ว่า สิได้ส่ำใด
สิเอาหมูเกาไก่กับบ่มีดอก
เออนี่เนาะ
ก็บ่คุ้มเลย
ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปพังละเดินทางเข้าไปหาบ่อนเฮาที่จะเอารถจอดปะอยู่ไว้นะเนาะอีกจักหน่อยหนึ่งเฮาฮอดพี่น้องเอ้ยไปไปลุ้นกันเลยจักหน่อยฮอด ว่าตอนแลงๆเฮาไปฮอดนี่ว่าจะมีคนหลายคือตอนเฮามาบ่ตอนแบบแลงๆค่ำๆแบบนี้เนาะเรือก็น่าจะแม่นออกหาปลาหาหยังน่าจะออกหลายกว่าตอนกลางเว้นเนาะได้วันนี้หากลับพี่พี่น้องเอ้ย
สองยามแลงบัด
ช่วงยามแลงแลงแท้ๆนี่
อ้าว ครับครับครับ
โอ้อาบน้ำได้
หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
เอออาบจังซี่เลยได้
อ่า โอ้เอาแบบนี้เลยเนาะ
เอาไปดูในดูน้ำอยากน้ำเลย
อ่า
อาบในนี่เลยเนาะรถวีโก้เขาเจ้าก็จอดไว้นี่
นี่นั่งคอย
ขวดกระป๋องขวดนั้นเขามีค่าเด้อเขาเก็บขวดไว้เก็บไว้มันจะเป็นเรือ
เนาะ
ขี้เหงื่อสมพอจังบ่มีเนาะเก็บเบิด
มืดแน่หน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ทางทางเราว่า
ประมาณสามนาทีเนาะนี่
เรือเราในบ้านเราบ้าน
อันนั้นพวกว่าอีนะกระดูกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอันนี้เวียดนามเลยมักเอาขี้เถ้ามักเก็บขี้เถ้าเถ้ากระดูกนะ
เนาะที่บ้านเพิ่นเพิ่นจะตกแต่งงาม
เพราะส่วนมากจะเป็นเวียดนามหลายมาอยู่เห็นบ่เวียดนามจีนมาเอาขี้เถ้ากระดูกเห็นบ่ตั้งไว้นี่นี่แหละเห็นบ่นี่เวียดนาม
อ๋อ
เออครับ
สังเกตเอาเลยเนาะ
โอ้เวลาเขาไปดิ้นน้ำเดียวก็ขี้เหือไปใช่เดียวเนาะ
เออ
ต้องใส่เหือเวลาจะไปหา
เป็นหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านหนึ่งเลยนี่
น่าจะลาวว่าลาวฝ่ายทาง
เออไม่เชื่อเวียดนาม
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านก็ใครหลายอยู่เนาะหมู่บ้านนี้ก็ โอ้เพิ่นก็ซุ่มแซวกันปกติ คือบ้านเฮานี่ได้เด้ โอ
เยอะ
้ บ้านในกลาง กลางน้ำกลาง
บ่แม่นธรรมดาเนาะ
กลางทะเล
ขนาดภาษาเข้ากับไปบ่ได้
สาบ แต่มีฮอด
นะ
หานซ่อมแปลง
ภาษา ภาษาที่สุดยอด้
โอ ยพี่น้องซ่อมแปลงก็คือสิ
นี่ไป ปราสาทนะไปเอาอยู่ไทยก็ได้ บ่เอิ้นคือกันนั่นเลย อืม อยู่สุรินทร์ปราสาทสุรินทร์ก็ยังบ่ทันได้ไปจักอัน มาจนสองสามเทื่อแล้วยังบ่ทันได้ไปจักเทื่ออยู่ปราสาทอยู่สุรินทร์น่ะ แถมแถมคักเลยเนี่ย จอดถ่ายรูปโอ้ย
นี่จะเป็นประตูโค้งเข้าวัดนี่แต่เบิ่ง
แม่น เออของวัด
บ๊ายบาย
เพิ่นก็ไปเฮ็ดห้อมมันนะเข้าไปเลยเนาะ จังน้อยย่านยังเฮ็ดอยู่พุ่น
ถือว่าเพิ่นสร้างได้ดีเลย
ค่ำแล้วพี่น้องเลย เดินทางกำลังใกล้จะฮอดแล้ว พุ่นละก้อนแถวแสงไฟพุ่นละพี่น้อง
จัดงานเห็นบ่
โอ้
เห็นว่าไปจัดงานไสนี่
กล้า
ดูกาเด้อคิดดู
ว่าเออกล้าไม่กล้าไม่คือ
ไปกลางดอนเลยเนาะ
เราจะไม่กล้าได้ ว่าเออกล้า
ผมบอกเขาเฮ็ดหยังเขาสิมีงานแต่งอยู่พุ่น
แม่นวะ
อ่า
อยู่กลางน้ำหมดเลย
กลางน้ำกาคนที่เฮียนอยู่พุ่นนะ
โอ้ อ่า
เพื่อสิแต่งงานก็เลยต้องเอาเรือนี่ไปไปจัดงานแต่งอยู่พุ่น
โอ
ใส่อ้ยู่เรือเลย
เออ สมมติว่าเฮียนเรือหลังนี้เฮียนหนึงเนาะสิจัดงานแต่งแม่นบ่ ไปงงว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่ไส
เออ
อยู่นั่นล่ะเนาะ
<laughs>
คำตอบ พูดเองเออเองถามเองตอบเอง
คักคักคัก อันนี้จะเป็นอย่างว่าต้อง
โรงงานโรงงานผลิตน้ำ
โรงงานผลิตน้ำ
น้ำดื่ม
โอ้
อ่า อ่าเขาจะลองก็ขอ ว่าน้ำดื่ม
โรงงานน้ำดื่มเนาะ
มีงานขายแล้ว
มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่คือสิเป็นหานใหญ่ขนาด บ่ ฮอดพังแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สังเกตห่างจากนี้จะปีนขึ้นหมดเลย
การเดินทาง ลุกเลย นั่งเรือ
แต่จักโมงก็เขาออกไป
ไม้เพิ่นเอามาขาย
ขาย บ่ได้ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้เวลาเขามีงานแต่งจั่งซี้สิมา
เออครับอ่ะ
โอ้ ไปนี่ฮอด พังแล้วพี่น้องเลย นี่
ผมเลยขอครับกับของถ้าแบบ
เอาไปแต
วี่ เรียเมียนกาคือกิกาคือว่า
แต่ตอน
อะไรก่อนมา ไปทางไปครับ
เฮ้ยครับเอง
ใช้เงิน
លេខទូរស័ព្ទលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំ
นี่
អឺមកក្រោយទៀតតែលេខឲ្យព្រៃជឿព្រៃជឿមានសត្វស្លាបមើលពីព្រៃជឿខាត់បាត់ដំបងមានសត្វស្លាបមើល
นี่เงินน้อง
នេះណយអត់ព្រៃសហគមន៍មានសត្វស្លាបមើលព្រៃខ្មៅបាទ
กำลังเคลียร์เงิน
ห้าร้อยโอ้
สี่สิบ สี่หมื่น เรียว สี่สี่หมื่นเรียว
เมื่อบ่
น้อย
อีกสาว
หมดแต่ยังแต่ปลายนั่นแหละ ปลายก็บ่ฮอดสิบ
มานั่นน่ะกูไม่สุด รถบัตร กินแล้วมือล่า
เจ็ดพัน เจ็ดพัน
เจ็ดตัวบ่ฮะ
อีกสาวพุ่นนะ อีกอีกสิบสามพุ่นนะ มีบ่ไปสิบ
สามบ่พอไปสิบก็ออกละสิบเจ็ดนี่ซะ มีแต่พันนะนี่เจ็ดพันห้านี่
เก็บมาเอามาหมดรถ รถบ่ ไปเฮ็ดบุญหมดละ
เฮ็ดบุญกันลาวเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญกันลาว
เจ็ดพันห้าค่อยๆเพราะว่า
ถึงตั้งใจ
เหลือสิบเจ็ด
แต่
เหลือสิบเจ็ดพันสิบเจ็ดเอาออกสิบ
ขอบคุณ
เหลือห้าร้อย เหลือร้อยเดียว
บ่พอ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาทอกินเรียบกานะกินเรียบกานะจองตะคืน
โอ้ กาnó tao sai
ไปมานี่เคลียร์
អានេះគេទី គង ស្អែកបងគេកា
เงินค่าเหือเพิ่นก็จบละ
ណា ទៅសុខសប្បាយ តាមផ្លូវ ទៅសុខសប្បាយណា
อืม
សុខសប្បាយតាមផ្លូវ
โดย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 ไปมานี่ทีมงานเฮาขึ้นรถพี่น้องเลยกลับ
แกสดับច្រើន ណាស់
อาจจะแม่นกลับไปที่พักแล้วพี่น้องเลย
និយាយ
អត់បានទៅណាទេមើលតឡានអត់ទៅខ្លាចកោក្បីវាយអត់ ចុះទៅ
ហ្នឹងហើយ ថ្មីនេះច្រើន
អត់បានទេក្មេងច្រើនណាស់
ไปพี่น้องเลยแต่สำหรับ อี พี นี้ก็สิได้อำลาจากท่านผู้ชมเนาะ
អរគុណណាស់តែ សុខសប្បាយតាមផ្លូវ ទាំងនេះណា
พบกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะ
អូនអរគុណ ច្រើនអូន
มามามา
អូនេះ
บ๊ายบาย